สวัสดีครับ นพพร ชาแนล มาแล้วครับ กรีดเลือดออกกับมิตรสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่อยต้อย อ่อยต้อยครับ สวัสดีครับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับหนุ่มโจยมนินทร์ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร FC แฟนคลับศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิดสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 22 พฤหัสบดีที่ 22 นะครับ 2567 ครับ นพพร ชาแนลใส่เสื้อขาว เตรียมรับบุญกับทางพ่อโจน้องอุ๋งอิ๋ง กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ที่สิไปนมัสการหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ช่วงบ่าย 3 นะพี่น้องเนาะ อ่ะ รอติดตามครับ สำหรับมื้อนี้ครับ นพพร ชาแนลเอาข่าวเกิดหยังขึ้นแน่เมื่อคืนนี้ครับ แทบช็อกครับ แทบช็อกเมื่อหมอลำจ้างหมอลำครับ เกิดอีหยังขึ้น บอสโจแทบช็อกนะครับ หมอลำจ้างหมอลำนะครับ ก็คือพ่อกานต์ชัยได้มาว่าจ้างทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ กับทางบอสโจยมนินทร์ กับทางซ้อนุช อนงนุช นามวงศา ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ แทบช็อกก็นึกว่ามีการเฮ็ดคอนเทนต์ครับ บอสโจก็ถามว่าได้เฮ็ดคอนเทนต์บ่เนี่ย ก็เนื่องจากพ่อกานต์ชัยก็เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์เหมือนกันกับบอสโจยมนินทร์ ก็เป็นการถ่ายคลิปเหมือนกัน ก็เลยบ่เชื่อ ก็เป็นการถามย้ำว่า จริงแท้บ่ที่มาจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ก็ทางพ่อกานต์ชัยก็บอกว่าแท้แล้วเนาะ ข่อยมีเงินแหมข่อยก็จ้างตั๊ว ก็เลยทางบอสโจก็เลยว่าถามตรงๆ ถามจริงๆ คิดอย่างไรถึงจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ กะทางพ่อกานต์ชัยนะครับ พ่อของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ครับ เพิ่นก็ได้แจ้งว่ามีความประสงค์นะครับ ที่อยากจะจ้างหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ เนื่องจากไปดูซ้อมมาแล้ว เห็นชุดมีความอลังการ เบิ่งชุด เบิ่งแดนเซอร์ เบิ่งทีมงานนักแสดง เบิ่งดนตรี หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างประกอบกัน ก็คิดว่าบ่อายหน้าอายตาไทบ้านไทเมืองเพิ่นว่าซั่น ก็เลยได้ติดต่อว่าจ้างครับ วันที่ 2 มีนาคม 2568 นะครับ คิดอย่างไรนะครับ ก็คือเนื่องจากทางพ่อกานต์ชัยบอกว่าทางหมู่บ้านของพ่อกานต์ชัยเนี่ย ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาเนี่ยครับ บ่เคยมีหมอลำวงใหญ่ๆ ระดับ 300,000 400,000 เนี่ยครับ ไปเล่นอยู่ทางบ้านเพิ่นเลย มีแต่วงหมอลำซิ่ง อย่างแพงสุดก็ 6-7 หมื่น บ่เกินเจ็ดนี่ บ่เกิน 7-8 หมื่นนี่ไปเล่น ก็เลยคิดอยากจะจ้างนะครับ วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปทำการแสดงให้ผู้เฒ่าผู้โถ ผู้เฒ่าผู้โถอยู่บ้านนะครับ ชาวบ้านได้เบิ่งนะครับ ชื่นชมความเป็นหมอลำคณะใหญ่ๆ ก็คือไปลำเรื่องให้ฟังว่าซั่นว่า นะครับ อีกอย่างพ่อกานต์ชัยก็มีกำลังทุนทรัพย์อยู่แล้ว เป็นการจ้างเพียงผู้เดียวเลย บ่ได้ให้หมู่บ้าน บ่ได้ให้กรรมการหมู่บ้าน บ่ได้ให้วัดวาอาราม บ่ให้โรงเรียน บ่ให้ผู้ใดมายุ่งเกี่ยว ค่าจ้างพ่อกานต์ชัยจ้างเพียงคนเดียว จ่ายเอง จ้างไปนะครับ เพื่อเป็นการกุศลเนาะ ไปเก็บบัตร จ้างไปแล้วก็ไปเก็บบัตรอ้อมผ้า เพื่อการกุศล เก็บเงินเพื่อสมทบทุนสร้างห้องน้ำ สร้างห้องน้ำครับ ให้กับโรงเรียนบ้านนาโพใต้ครับ ให้กับโรงเรียนบ้านนาโพใต้ กะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพ่อกานต์ชัย ลาวก็จะเฮ็ดบุญทุกปี บ่ว่าถวายพระพุทธรูป แจกทาน ทำบุญทำทาน ตามผ้าป่า ตามวัดต่างๆ ก็คือเหมือนน้องอุ๋งอิ๋ง เหมือนบอสโจ ยมนินทร์ เหมือนซ้อนุช เหมือนกันเลยนะครับ สมพ่อเพิ่นได้เป็นพ่อลูกกันเนาะพี่น้องเนาะ สมพ่อ พ่อกานต์ชัย พ่อโจ แม่นุช พ่อนนท์ แม่บี พ่อกานต์ชัย หลายๆ คนล่ะครับ ได้มาเป็นร่วมบุญร่วมกุศลกัน ได้มาใกล้ชิดกันเนาะ เพิ่นมักเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน แต่ว่าปีนี้ครับ จัดในวันที่ 2 มีนาคมนะครับ 2568 นะครับ ไปแสดงที่โรงเรียนนาโพใต้ ตำบลโพกลาง อำเภอโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กะเป็นการจ้างวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ไปแสดงในงานคล้ายวันเกิด แล้วก็เป็นการสมทบทุนการกุศลเก็บเงินเข้าโรงเรียนนะครับ เพื่อจะสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียนบ้านนาโพใต้นะครับ ก็ยังขาดแคลนห้องน้ำอยู่นะครับ โอ้ ถือว่าพ่อกานต์ชัยก็เป็นผู้รับ จากที่เป็นผู้รับก็กลายเป็นผู้ให้ ผู้รับยังไงใช่ไหมครับ ผู้รับจากผู้ที่เจริญแล้ว อย่างเช่นบอสโจ ยมนินทร์ ซ้อนุช ซ้อนุช ผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทายาทสุภาพ ทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือ FC แฟนคลับที่เป็นผู้ให้กับพ่อกานต์ชัย ต่อไปพ่อกานต์ชัยก็จะกลายไปเป็นผู้ให้สำหรับอีกหลายๆ คน น้องๆ หนูๆ ทางโรงเรียนบ้านนาโพใต้ รวมถึงชาวบ้านแถวนั้น ละแวกนั้นก็สิได้มาเบิ่งหมอลำนะครับ ในราคาบ่แพง ก็คงเก็บบัตรไม่แพง 100 หรือว่าอะไรก็ว่ากันไป ขาดทุนไม่ว่าครับ ก็คืออย่างน้อยก็คือทางพ่อกานต์ชัยก็คือเป็นคนควักกระเป๋าจ่ายค่าหมอลำเอง ส่วนสิได้เท่าใดก็ทำบุญนะครับ คิดว่างานนี้พ่อกานต์ชัยก็ทุ่มทุนเต็มที่นะครับ กะเป็นเรื่องการทำบุญทำทานนี่พ่อกานต์ชัยนี่บ่ต้องห่วงครับ ลาวเฮ็ดบุญใจใหญ่สปอร์ตอยู่แล้วนะครับ จะเห็นได้จาก บุญต่างๆ ที่เพิ่นได้ร่วมอนุโมทนาบุญเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางบ้านเพิ่นมีการมีงานหยัง เพิ่นก็โอนเงินผ่านน้องชาย ผ่านพี่ชาย ผ่านพ่อ ไปทำกับวัดวาอารามต่างๆ หรือเป็นเจ้าภาพมอบทุนการศึกษาให้โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดเพิ่นเนาะ 15 ทุนเอย 20 ทุน ทุนละ 500 บาท ให้อาจารย์คัดเลือกมาเลย หรือจะเป็นการถวายพระประธานตามวัดต่างๆ ที่มีการเพิ่นอยากไปทำบุญนะครับ ถวายพระประธาน ถวายเงินสมทบทุนการศึกษา และก็บำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ก็เฮ็ดเป็นเพื่ออุทิศไปให้แม่เนาะ คุณแม่ของคุณพ่อกานต์ชัยนะครับ ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะครับ โอ้ ก็ถือว่าคิดดีทำดีครับ สิ่งดีก็จะตามมา เรียนรู้ตามคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อประสบผลสำเร็จแล้วก็ต้องรู้จักแบ่งปัน อันนี้คือผู้ให้ที่แท้จริงนะครับ สมแล้วครับที่เพิ่นได้อยู่ใกล้ชิดนะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง อยู่ใกล้ชิดบอสโจ ซ้อนุช อยู่ใกล้ชิดผู้ที่มีจิตใจที่ดีนะครับ เฮาในบรรดา FC แฟนคลับก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณพ่อกานต์ชัยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการรักองค์กรเนาะ บอสกานต์ชัยก็คือรักองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก อยู่นี่มาก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ก็บ่แปลกครับที่เพิ่นมาจ้างวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ทางบอสโจ ยมนินทร์ครับ เมื่อคืนนี้ก็มีการไปคุมเข้มนะครับ การซ้อมร้อง ซ้อมรำ ซ้อมแดนเซอร์นะครับ ถือว่าปีกขนชุด โอ้ อลังการเลยทีเดียวครับ เป็นหมอลำปีแรกน้องใหม่นะครับ เป็นหมอลำน้องใหม่ในฤดูกาลแรกที่จะมาถึงนี้นะครับ วันเปิดฤดูกาลก็คือที่ 31 สิงหาคมนี้ครับ โดยผู้บริหารก็คือบอสโจกับเฮียหน่อยนะครับ ลงทุนในครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่า FC คงบ่ถิ่มบ่ป๋านะครับ ก็คือลำเพลินนะครับ ตอนนี้มีบัตรกลุ่มปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สามารถไปซื้อกลุ่มปิดได้ที่ทักไปที่เพจขายบัตรออนไลน์ลำเพลิน โทษทีครับ ขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ายังบ่หลายนะครับ อยู่ในกลุ่ม ซึ่งนพชาแนลก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้เบิ่งในเพจนะว่าเป็นเพจนี้เด้อ เข้าไปคลิกในเพจนี้แล้วก็ทักไปที่ข้อความแล้วก็เพิ่นก็สิมีรายละเอียดว่าต่างๆ ให้เฮ็ดจั่งใดแน่เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นพชาแนลเอาข่าวคราวว่าพ่อกานต์ชัยได้ไปจ้างหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ เพื่อจะไปทำการกุศลนะครับ มอบให้โรงเรียนสร้างห้องน้ำ มอบให้โรงเรียนบ้านนาโพใต้ทางโขงเจียม อุบลราชธานีพุ้นล่ะครับ อ่ะ เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กดหัวใจคอมเมนต์มาก็ได้ครับ ขอบคุณครับ